ช่วงนี้นะครับขอพาท่านผู้ชมที่เคารพรัก พบกับหลานชายสุดหล่อของพระเอกนพรัตน์ไม้หอมครับ พบกับพระเอกพรหมมินทร์ไม้หอมรับบทบาทเป็นเจ้าบุญทิ้ง ซึ่งเกิดกับลั่นถมครับ
ตั้งแต่กำเนิดเกิดมา ทุกคนก็พา หัวล้อ เรากลายเป็นลูกขาดพ่อ คิดแล้วมันก็ คันเขิน ในเมื่อเราเป็นคนไทย ก็ต้องมีใจ รักกัน ดูแบบอย่าง บ้านเมืองละจัน ทุกคนยังสั่น ละเสริญ เรามีข้าวนา เอาไว้กิน เรามีแผ่นดิน ไว้เดิน ตัวของเราเองบุญทิ้ง ตั้งแต่จำความได้ ก็มีเพียงแต่แม่เท่านั้นที่คอยเลี้ยงดูมา แปลกใจเหลือเกิน เด็กคนอื่นเขามีพร้อมทั้งพ่อและแม่ แต่ทำไมเราบุญทิ้ง ถึงมีแต่แม่เท่านั้นที่คอยเลี้ยงดู พ่อเป็นใครก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ก็ไม่กล้าที่จะออกไปนอกบ้าน ไม่กล้าที่จะเล่นกับเด็กคนอื่นเขา ทุกคนต่างก็พากันล้อ ว่าบุญทิ้งน่ะเป็นลูกไม่มีพ่อ และที่สำคัญที่สุด ทุกครั้งที่รับสายตาคน ทำไมแม่ต้องแอบร้องไห้ ไม่เข้าใจแม่เลย แม่คงจะนึกคิดถึงพ่อ เอาอย่างนี้แล้วกัน วันนี้จะลงไปหาแม่ จะคุยกับแม่ให้รู้เรื่อง ว่าแท้ที่จริงแล้วบุญทิ้งน่ะ เป็นลูกของใครกันแน่ จะพาพ่อนั้นกลับมาหาแม่ ครอบครัวของบุญทิ้งจะได้มีความสุข เราที่ได้เป็นคน จะมีหรือจนใหญ่คนเขาไม่ ยืนบนผืนแผ่นดิน ที่ได้อยู่กินในถิ่นแดนทอง ควรละลึกถึงคุณที่เราเทิดทูนทุกคนยกย่อง คนที่คอยอุ้มท้องไม่เคยเรียกร้อง นั่นคือมารดา